โพสต์ซึ้ง อ่านแล้วจะร้องไห้ พอลล่าอยากจะร้องไห้ คารีสายกให้เป็นคุณแม่สายสตรอง เป็นคุณแม่ลูกสามที่สวยสตรองมากๆเลยค่ะสำหรับสาวพอลล่าเทเลอร์ ที่หลังจากเธอได้ออกมาประกาศเลิกรากับอดีตสามีไป พอลล่าก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยโดยมีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจเธอกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ล่าสุดคารีสาสปริงเกตได้โพสต์ข้อความถึงพอลล่าหลังจากที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกัน พร้อมลงแคปชั่นว่า Love you at Paula Taylor ขวัญใจที่ไม่ใช่แค่ชื่อตัวละคร มัมมี่เป็นขวัญใจของพวกเราทุกคน รอยยิ้มของพี่พอลล่าที่มีคนเดียวจริงๆ จำความรู้สึกตอนที่เรามาเข้าโมเดลลิ่ง Stella Artist ของพี่พอลล่าได้เลย เด็กๆทุกคนจะใจฟูมาก เขินและขอถ่ายรูปทุกครั้งที่เจอแบบไม่มีเบื่อ หนูเห็นพี่พอลล่ากี่ครั้งก็ไม่มีครั้งไหนที่เห็นพี่พอลล่าส่งพลังลบออกมาเลย รอบนี้มา day trip กัน พี่พอลล่าพลังเยอะมากๆ หนูยังไม่ขยันเท่า ไม่สดใสเท่าพี่พอลล่าเลย ตกใจมะ แต่จริงๆนะพี่พอลล่าเล่นน้ำกับลูก้า4ชั่วโมงแบบไม่มีพักขึ้นบกเลย เต็มที่ ทุ่มเทมากๆ สามารถตอบคำถามเด็กๆได้ทั้งวันแบบสดใสยิ้มแบบนี้ทั้งวัน รักหมามีนะ ผู้หญิงที่เข้มแข็งและสตรองสุดๆ ที่หนูได้เจอคนหนึ่งเลย ผ่านไปกี่ปีพี่พอลล่าก็คือพี่พอลล่าโกงทุกอย่างเวลาทำอะไรหน้าหุ่นพี่ไม่ได้เลย